ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 9 เดือนธันวาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 4 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์คทาและฐานพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 9 ข้อที่ 10 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า บรรดาผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า เพราะว่าพระองค์มิได้ทรงทอดทิ้งบรรดาผู้ที่เสาะแสวงหาพระองค์ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ยจงพร้อมที่จะยอมเดินไปบนหนทางอันยากลำบากด้วยกันกับเรา หากทางนั้นคือทางที่เรากำลังจะนำเจ้าไป มันจะเป็นทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเจ้า ลูกเอ๋ย ความปรารถนาของเจ้าที่อยากจะมีชีวิตที่ไม่ต้องเสี่ยงภัยใดๆเป็นรูปแบบหนึ่งของการขาดความเชื่อ และเป็นความปรารถนาที่ไม่อาจไปด้วยกันได้กับใจที่ต้องการจะเดินไปอย่างใกล้ชิดกับเรา ลูกเอ๋ย เจ้าจำต้องเลือกที่จะยอมก้าวออกมาจากพื้นที่ปลอดภัยของเจ้า หากเจ้าต้องการที่จะเดินตามการนำของเราอย่างเต็มใจจงยอมให้เรานำเจ้าไปทีละก้าวในวันนี้ เมื่อใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา เจ้าก็จะไม่กลัวที่จะเดินผ่านหนทางอันตราย แล้วเจ้าจะได้เรียนรู้ที่จะวางใจ และเพลิดเพลินไปกับการผจญภัยของเราด้วยกัน ลูกที่รักเอ๋ย ตราบใดที่เจ้าใกล้ชิดกับเราอำนาจครอบครองสูงสุดของเราก็จะปกป้องเจ้าในทุกแห่งหนที่เจ้าไป อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักให้เข้ามา ที่พระองค์ พระองค์จะทำให้ใจหายเหนื่อยและพบสันติสุข เที่ยงแท้